สัปดาห์ที่2เรื่อง ร่างกายของฉันนั้นสำคัญ ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวร่างกาย เรามาอ่านเนื้อเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ เพลง ตาหูจมูก ตาหูจมูก จับให้ถูกจมูกตาหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก เรามาฝึกทำท่าทางประกอบเพลงกันนะคะ
สวัสดีค่ะครูเดียห้องสิงโตค่ะ
สวัสดีค่ะครูมิวห้องฮิปโปค่ะ
ตาหูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก ตาหูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก
เราไปเต้นพร้อมกันเลยนะคะ
ตาหูจมูกจับให้ถูกจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก
เด็กๆรู้ไหมคะว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยส่วนต่างๆเรียกว่าอวัยวะ และอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้แก่อะไรบ้าง ผม ตา จมูก หู ปาก คอ ผิวหนัง มือ เล็บ เท้า ผมช่วยป้องกันหนังศีรษะและทำให้ใบหน้าสวยงาม ตาช่วยในการมองเห็น จมูกช่วยในการหายใจ หูช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ ปากใช้รับประทานอาหารและใช้พูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารและรับรสชาติของอาหาร ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร เหงือกช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในช่องปาก คอช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนังเป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆ อยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บเป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน การดูแลรักษาความสะอาดของร่างกาย อาบน้ำ ควรอาบน้ำทุกวัน อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง เพื่อความสะอาดของร่างกาย สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ2 ครั้ง การสระผมจะช่วยให้ผมและหนังศีรษะสะอาดไม่สกปรกหรือมีกลิ่นเหม็น แปรงฟัน ควรแปรงฟันวันละ2 ครั้ง เพื่อความสะอาดของช่องปาก ล้างมือ ควรล้างมือก่อนและหลังจากการทำกิจกรรมทุกครั้งด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ การทานอาหาร ควรทานให้ครบ3 มื้อ อาหารช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต มีสุขภาพอนามัยที่ดี มีพลังงานในการเคลื่อนไหวและการทำงาน เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองกันด้วยนะคะ